โอ้ยทั้งวงครับทั้งวงครับ ว้าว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 อ่ะโอ้ยนี่คืออะไรเฮ้ยแค่ลิงก์ตัวเดียวนะเนี่ย ว้าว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  เอ้ยนี่แค่ลิงก์ตัวเดียวนะเฟยดู สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดู Seraph ในเซิร์ฟจริงกันเย้ ครับผม Seraph ในเซิร์ฟจริงตอนนี้ของผมอยู่ที่ MK3 แล้วเลือดอยู่ที่ 231,625 ครับผม speed อยู่ที่ 49 ไมล์ต่อชั่วโมงนี่ แล้วก็ปืนที่ใช้นะครับก็ใช้ Decay 2กระบอกเลยตอนนี้อยู่ที่เลเวล 4 MK2 เท่านั้นเอง damage อยู่ที่นัดละ 4,482 ครับผมแต่ว่า ไอ้ปืนเนี่ยครับผมมันยิงได้3นัดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเรายิงโดนนัดแรกครับผมนัดที่2ต่อไปเนี่ยมันนัดเพิ่มขึ้นมาเป็น 150% ครับเพิ่มความแรงขึ้นมาและนัดที่3ครับสูงสุดที่ 200% ถ้าเกิดเรายิงโดนทั้ง3นัดครับผมมันจะแรงขึ้น 200% จาก 4,482 นี่นะโอ้ยถือว่าแรงมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ระยะทำการอยู่ที่600 เมตรครับ reload แค่3วินาทีเท่านั้นเอง สำหรับนักบินนะครับผมก็จะใช้น้องทริกซี่ สำหรับไอ้นักบินโดยตรงของเจ้าฟาร์มนี่ไอ้ Seraph เนี่ย มันไม่ work ไงผมก็เลย นี่รอนักบินคนต่อไปดีกว่าก็เลยใช้น้องทริกซี่ก่อนน้องทริกซี่นี่ครับผมความสามารถของน้องคนนี้ก็คือเวลาไอ้โมดูลฮิวเลือดครับผมจะลดเวลา cooldown ของโมดูลฮิวเลือด7วินาทีเว้ยเฮ้ย แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้คู่กับนี่เลยครับผม skill ชายเจ้าเล่ห์นะคู่กัน โมดูลเชิงรุกทั้งหมดเนี่ยครับผมจะชาร์จเร็วขึ้น 31.25% แล้วก็รวมกับ booster ด้วยพอรวมทั้ง3อย่างนี้ครับผม ไอโมดูลฮิวเลือดของเราเนี่ยจะ cooldown แค่8วินาทีเท่านั้นเองเฮ้ยกดฮิวเลือดได้ทุก8วินาทีคือแบบ power cell ไหลเป็นน้ำแน่นอนอ่ะโอ้ยถ้าเกิดแบบใช้กับสายแท้งหรือว่าใช้กับไอตัวที่แบบลุยๆมากๆอะนะ8วินาทีกดทีนึงได้โอ้ยสุดยอด <laughs> ไหลพลากๆถ้าเกิด power cell ไม่พอนี่แบบจบเลยนะ <laughs> แล้วสำหรับโมดูลนะครับก็จะใช้ Last Stand Nuclear Amplify แล้วก็ Thermonuclear Reactor ครับผมนี่เลยนี่เลย ยังหล่อเลยครับผม อ๋อแต่ว่าในรูปตอนโหลดโปรไฟล์เข้ามามันปืนมันเล็กกว่านี้ไหมพอของจริงเอาจริงแบบโอ้โหปืนโคตรใหญ่ <laughs> ดูดิ ใหญ่กว่าในรูปโหลดเยอะเลยอะ โอเคครับผมเพื่อนๆไปเราไปดูดีกว่าว่าเจ้า Seraph MK3 ในเซิร์ฟจริงเนี่ยมันจะแรงจะเล่นได้จะดีสักขนาดไหนครับผมไปกันเลย Seraph ครับ มาโอ้ยนี่คืออะไรเฮ้ยแค่ลิงก์ตัวเดียวนะเนี่ย ว้าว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  เอ้ยนี่แค่ลิงก์ตัวเดียวนะเฟยดู เดี๋ยวก่อนครับผม นานโดนล็อกอีก โอเค โลขึ้นอีก มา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  มา มาครับผมตัวนี้เครปี โลขึ้นอีกแล้ว ว้าวว้าวเฮ้ยโลมัน <laughs> เฮ้ยเครปีลิงโคตรมันอ่ะ โอ้โห โลขึ้นบ่อย เออ โอเคปีอีกแล้ว อะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้แค่นี้มันจะมีแต่เคปียังไงวะ มาครับ ยิงเข้าไปอัดเข้าไปมา โอ้โห ว้าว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  อุ้ยอุ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย reload ก่อนครับผม โอเคเราต้องไปแล้วล่ะอุ้ยอ่านลั่นลั่นอีกปืนลั่นอีกเอา เอา อะไร เออบินแล้วครับ มาจ้ามาจ้า เรียบร้อยไป ว้าซิ่งซิ่งอย่างซิ่งอ่ะ เรียบร้อยครับผม อู้ยลงมาหน้าเลยลงมางี้เลย <laughs> ผิดแล้วผิดแล้วเราเป็นสาย support วายว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเดี๋ยวก่อนนะเราต้องเข้าไปตรงกลางก่อนครับผมเอาเสาคืนให้ได้ก่อน มามามาแอบแอบอย่ายิงใครนะจะเกิดไหมอ่ะ โอเค ขอเปลี่ยนเสาก่อนเปลี่ยนเสาแล้วก็ซาได้ โอเคครับผม กาวิตี้ไปก่อนไป ปึ๊บก็มาครับ โว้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  วาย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  โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย อ่า อู้ตัวนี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 ้ว้าวว้าวว้าว เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยเมตรครับผม ยิงไททันหายตัวหายตัวหมดเลยคราวนี้มีครับผมมีแบบเป้าหมายแล้วมีเป้าหมายแล้ว โว้ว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  โอ้โหหลบก่อนหลบก่อน ว้าวเริ่มถูกต้อนเข้ามาแล้วครับ นี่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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันโดดมาแล้วเหรอ โดดมาเปล่าไม่โดดก็บินแล้วนะ Angel เรียบร้อยไป โว้โว้ เอ้ยทางนี้ครับ พอได้อยู่ แน่โลกขึ้นอีก มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอู้เมตรเนี่ยมีไอเมตตาบรายเนี่ย โอ้โหมาครับผม อ้าวกระตุกครับ อ้าว ตกบินแค่นี้เลยเหรอ ใจคอ โอ้ยโดน gravity ด้วย โอ้ย อะไรวะเนี่ยทำไมมันบินแค่นั้นน่ะ โอ้โห คือแบบมันใช่เหรอวะ นั่นเซิร์ฟเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ มาครับ Angel ซะหน่อยดิ โว้ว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 โลขึ้นอีกครับผม มาฮิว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 เรียบร้อย มาจ้าโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ปืดปืดปืดติด ว้าวว้าวว้าวเน้นมาครับ เฮ้ยนั่นไงมันหันหน้ามาทางนี้แล้ว เมตรครับผมตัวนี้เลย อ้าว ว้าวว้าวว้าวเอ้ย อะไรกัน ทำไมมันกระตุกขนาดนี้วะ ไปเอาเสาก่อนครับผมนี่ซ่ามากเลยนะเฮ้ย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 โอ้โห โว้โว้โว้ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน รอ skill แป๊บหนึ่งดีนะ recharge 3วินาทีไอ้8วินาทีครับผมโมดูลผม มันมาแล้วมันมาแล้ว ปึ๊บก็ให้ครับ นั่นบลายอีก เอ้าจะแก้ยังไงอะบลายอะ เฮ้ยเร็ว โอ้โหคือมันยังไงอะมันบลายมันเยอะไปป่ะ แล้วมันจะแก้ยังไงซ่าเลยนะซ่าเลยนะ โว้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 เฮ้ยเฮ้ยเร็ว เรียบร้อยเลย Seraph ครับผม ว้าว มา โอ้ยนี่เขาบุกกันแล้วเขาเริ่มบุกกันแล้ว มาจ้ามาจ้า ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย เรียบร้อยไป โอเคครับผมหลบก่อนหลบก่อนแหม อุ้ยปืนไกลปืนไกลพิสมา แหมของเราแค่600นะเดี๋ยวกันนะตัวนี้โดนจะเอ้ยถึงเอ้าตีดีแหมระยะมันได้ไง โอเคครับผมเราลองตัวนี้ดูดิ ปึ๊บ Angel โว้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 มา โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดระยะแล้วนะ หนีหนี <laughs> หนีก่อนหนีก่อนวิ่งมีโล่มีโล่ขอบ้าง โอ้โห Revenant ครับ มาจ้า มาครับผมบินแล้ว Angel มาแล้ว ว้าว หู Angel ยังไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ยติดโล่ เฮ้ยมันเด้งดีจังเลยนะเลือดนะ มันยิงไม่โดนกันเลยเหรอเนี่ย ยังอีกยังอีก มา อู้ฝั่งนี้ไททันเหรอ โอ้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 มาครับ ว้าวว้าวเฟเรียครับผม โอ้โห ว้าวว้าวเยอะมากอะที่เฟเรียมันอึดว่ะ ตัวอะไรเด็กสกายรอส ไม่รอดไม่รอดเจอแบบนี้ไม่รอดเฮ้ย รีเฟกเหรอรีเฟกเปล่า เขาลงใต้สะพานนะหรือเปล่าวะถ้าไม่ลงแล้วเสร็จเราเลยนะ อ๋อเขาไอ้นี่ เขาอยู่บนสะพานเลยนี่เสร็จดีอย่างเงี้ย รีเฟกไปครับผมไอ้ยันแม่ใส่ลงไป โว้โว้โว้ เฮ้ยเน้นมาเลย ว้าวว้าวว้าว ต้องหนีก่อนละครับผม เฮ้ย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 ใจเย็นดิใจเย็นดิ บินแล้วครับ นานโลขึ้นอีกโอ้นี่บินเร็วมากโอ้โห ว้าว หลุดลิงก์หลุดลิงก์ เฮ้ยโอ้โหไททันนั่นเลยอ้าว โอ้ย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  โอ้ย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 ปืนโค้งเหรอ เฮ้ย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  มันเร็วจังอะตัวอะไรเนี่ย โห อ๋อเครปี โอ้ย เรียบร้อยเลย Seraph ครับ โอ้โห ยังไม่ทันไปไหนเลย ตาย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 แล้วตายแล้ว อยู่อย่างนี้เสร็จแน่ๆอยู่อย่างนี้เสร็จแน่ๆโอเคเขาเข้ามายัง ว้าวบรายครับเฮ้ยลูชาดอมา แน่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  โอเคไม่น่ารอดนะลูชาดอนะ เฮ้ยอย่าแหลกดิอ้าว รู้อะไรของมันไม่รู้ โอเคลูชาดอมาตรงกลางครับผม มาจ้า โอ้ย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 ซิ่งซิ่งครับผมอู้ติดติดติด ว้าวว้าวว้าวเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ มีโล่ขึ้นมาตัวอะไรในเครปีครับ มา600 เมตรครับปืน600 เมตรอ้าว เฮ้ยมันมาทางนี้ว่ะ ตัวอะไรเนี่ยอ๋อเครปีตัวเมื่อกี้ มา ซิ่งมาแล้วครับผม ว้าว โว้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  โลขึ้นโลขึ้น อยากจะฮิวทำไมเลือดจะโคตรเต็มอยู่เลยเนี่ย เอาเสร็จไหมเสร็จไหมเฮ้ยโลคือ โอเคครับต้องเหยียบเสาไว้ก่อน อีกแล้ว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 เนี่ยอีกแล้วเนี่ย มาจ้า โอ้โห มาครับ อ้าวติดนี่โถเรียบร้อย มา เฮ้ยข้างหลังยังไม่ตายอีกเหรอ มันแหลกจังอะ เออให้มันเรียบร้อยไปหนึ่งมัตโถ โอ้โหโหโห โอเคครับผมไปบุกกันจริงๆจังๆสักทีเนี่ย โอ้ คือแบบอะไรวะ โอ้ยไททันเพียบเลย เราต้องแอบไปก่อนครับผม โอเคเข้าระยะโถ Seraph ครับ ว้าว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 หลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Harpy ครับผมมา Angel มาแล้ว เรียบร้อยกันไป ว้าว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  โอเคครับเฮ้ยมาตัวนี้มันมาที่สับบ้านหน่อยเฮ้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 ยเดี๋ยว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  โอ้โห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  ซิซาร์ซิซาร์ เฮ้ยลูชาดอครับ บินแล้วครับผม มาจ้า โอ้โห โอ้ โว้ โว้ มาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เอาอีคาวิตี้ไปกินก่อน เอ้าโดน EP อีก แองเจิลบินแล้วครับ อยู่ไหนอยู่ไหน เออ มา ได้อยู่ได้อยู่เกลือไปเกลือไป โอ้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  เอ้า ไอตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ เฮ้ยเมดบิน สวยเลย นี่ครับผมถ้าเกิดมีตัวแบบตัวอะไรก็ได้ที่มันแบบ มีเป้าให้มันให้ปืนมันออกได้นะมันก็จะนิดเดียวแหละมันก็จะโดนละ เฮ้ยฮอกเหรอ ว้าวว้าว โอ้ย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 ปืนโคตรแรงปืนโคตรแรงปืนโคตรแรงเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิอาจารย์แม่มาอีกโอ้โห แหม <laughs> Seraph ครับผม มาตัวนี้เฮ้ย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  ว้า โอ้ยทั้งวงครับทั้งวงครับ ว้าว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรยิงมาตัวอะไรนั่นไงนั่นไงอุ้ยปืน โอ้โหเลือดรถโคตรเยอะโคตรเยอะเฮ้ยมาแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยสกายรอสเอ้ยไม่ใช่ โอ้โห มาจ้ามาจ้าเครปีเรียบร้อยไป เครปีนะ ว้าวว้าวว้าว เอายานแม่ลงไปครับผม โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเซราไอ้ฟับเนี่ยฟับเนี่ย มา ว้าวว้าวว้าวมาหมิงครับผมมาดูหมิงเนี่ยหมิงเนี่ยจะยิงลงเร็วขนาดไหนเนี่ย โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลงแล้วลงแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ย Titan Slayer กันไป <laughs> โดนโดนมันแรงมันแรง โอเคครับผมกลับมาลงจอดแล้ว เอาจริงไอ Seraph จริงๆ skill มันก็แรงนะแต่ว่าเอาพอเอาลงสนามจริงๆครับผมมันก็จะติดโล่ม่วงเว้ยอย่างแบบบางตัวอย่างเงี้ยโล่ม่วงขึ้นแบบยิกๆเลยยิงยิงกำลังเพลินๆอ่ะโล่ม่วงขึ้นอีกแล้วยิงยิงโล่ม่วงขึ้นอีกแล้วโอ้โห แต่ว่าจริงๆครับผมความสามารถของเจ้า Seraph เนี่ยที่เขาระบุไว้คือเอามาต่อกรกับไททันโดยเฉพาะไงไททันมันไม่มีโล่ม่วง แต่ว่า มันมีปืน blind เอาไว้ปืนตาบอด Lantern Dazzler พอขึ้นไปจะยิงไททันปุ๊บมันส่องปืนตาบอดปืนส่ง blind สวนเข้ามาโอ้โห <laughs> ก็ยิงไม่ได้อยู่ดีป่ะ แล้วมันจะต่อกรกับไททันอะไรยังไงวะเนี่ยดูชดอกระทิงอ่ะมันก็ reflect ใส่แล้วก็ต้องดูจังหวะดีๆเนาะ แต่ว่าพอตอนแรกแบบถ้าเกิดมันเหมือนไอ้ปืนแม่เหล็กอะผมคือยิงออกไปได้โดยที่ไม่ต้องมีเป้าหมายเว้ยแต่สำหรับเจ้า Seraph นี่มันไม่ใช่ครับ มันจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัว สมมุติมีโอโรจิโลกิมีมูลูเมสบินอยู่อย่างเงี้ยมันจะต้องมีเป้าหมายอย่างน้อยหนึ่งเป้าหมายครับผมที่เราสามารถยิงได้ เกิดมีเฟเลียยืนอยู่ข้างๆเงี้ยโอเคมันก็จะยิงไปที่เฟเลียแล้วมันก็จะกระจายไอ้สายฟ้าเนี่ยไปทุกตัวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดทุกตัวที่อยู่ในกลุ่มในองศาของเราเนี่ยมันหายตัวหมดเลยเว้ยมันก็จะไม่สามารถยิง skill ออกไปได้ <laughs> แล้วยิ่งแบบเจอ blind อย่างเงี้ยเข้าไปแบบโอ้โหจบเลยครับผม นะเจ้า Seraph นี่ก็ ค่อนข้างที่จะแย่ครับผมในเวลาแบบโดน skill ต่างๆ แต่ว่าให้นักบิน เรื่องนักบินเนี่ยผมว่า ถ้าเกิดต่อไปนะมีนักบินใหม่มานะผมว่ามันน่าจะมี skill ไม่หายตัวตอนบินก็เจาะโล่ตอนบินเหมือนฟาร์มเนี่ยเว้ย หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคิดดูมันจะต้องแรงมากๆเลยนะแบบถ้าเกิดคือตอนนี้ผม Seraph เนี่ยที่มันทำงานไม่ work เนี่ยเพราะว่าอะไร มัน เวลาบินไปมันมีโล่ขึ้นมาตลอดเวลาผมยิงไปมีโล่ขึ้นใช่ไหมศัตรูอะ บางทีอาจโดนตาบอดโดน blind อะไรอย่างนี้ไป ผมว่าถ้าเกิดแบบเราหายตัวได้เงี้ยปืน blind มันก็อาจจะไม่มีผลกับเรามากเพราะว่ามันจับเป้าเราไม่ได้แต่ว่าโดนปืนแม่เหล็กอันเนี้ยโอเคเข้าใจได้ครับผม แต่นี่แหละหวังว่าจะมีนักบินในอนาคตครับใช้ skill แล้วหายตัวหรือไม่ก็ใช้ skill แล้วเจาะโล่อันเนี้ยผมว่า แน่ๆแหละฟันธง <laughs> โอเคครับผมเพื่อนๆยังไงเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่า Seraph ชุดนี้มัน work หรือเปล่าหรือเพื่อนๆอยากจะให้ Seraph ของผมเนี่ยใช้ปืนอะไรกัน Puncher ใช้ Samuta ใช้ Hornet อะไรอย่างนี้ก็บอกกันได้ครับผมถ้าผมมีเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวก่อนเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เซราฟ